ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง sonosuka ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับก็ในเนื่องในโอกาสที่ใกล้จะครบหนึ่งปีที่เราได้รับเจ้า Dako Monkee มอเตอร์ไฟฟ้าของเรามานะครับ ผมก็จะมาทำการ test วิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่าเจ้า Dako Monkee ของเราเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะ ความเร็วจากตอนที่แล้วที่เราลอง test ดูก็คือ วิ่งด้วยเกียร์หนึ่งแบบเต็ม max ตลอด ก็คือวิ่งได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด กิโลนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า ตอนเนี้ยเจ้า แบตของ Dako Monkee เนี่ยเป็นเต็มหรือยังนะไป เดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูนะครับ แปดสิบสี่จุดสี่ เนาะ ที่ผมต้องใช้โวลต์มิเตอร์วัดให้ดูเพราะว่าตัว ไอ้ตัวตรงเนี้ยมัน ที่ผมติดเองนะมันเริ่มวัดไม่ค่อยตรงแล้วเลยต้องใช้โวลต์มิเตอร์ในการวัดเอาเอง แล้วผมก็จะขี่ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าแบตมันจะเหลือประมาณสองขีดงั้นเราถึงจะกลับบ้าน โอเคไปก็สำหรับการวิ่งครั้งนี้นะก็จะไม่ใช่การวิ่งแบบรวดเดียวแบบรอบที่แล้วเนาะก็จะเป็นแค่อ่าแบ่งเป็นสองรอบก็คือวิ่งรอบแรกไปเพื่อไปร้านกินข้าวก่อนแล้วก็วิ่งรอบสองก็คือวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็พอ แบตเหลือสองขีดปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลับมาวิ่งแถวบ้านเพื่อการ save ตัวเองจะได้ไม่ต้องเข็นไกลนะโอเคไปเราไปกันเลย
ก็นะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว สิบเอ็ด โลเนาะ นี่ผมใช้มือถือในการถ่าย timelapse เนาะ เราวิ่งมาแล้ว สิบเอ็ด โล ตอนนี้เรามาอยู่ที่ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามอเมซอนนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ ซึ่งร้านนี้อร่อยมากไป เราไปกินกันดีกว่า
ก็โอเคนะ ตอนนี้ก็ เติมพลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่า ไป ตอนนี้ก็คือวิ่งมาไม่รู้กี่นาทีแล้วนะ แต่ว่าวิ่งมาอีกห้าสิบเอ็ดโล รวมกับตอนแรกก็คือประมาณ หกสิบกว่าโลแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะได้ถึงเท่าไหร่ อันนี้ที่บอกว่า แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง จริงๆมันไม่ถึงนะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือถ้าเป็นรอบที่แล้วก็คือ หกสิบสาม โลเนี่ย เอ่อ เราเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้ว ตอนนี้แลดูดีกว่ารอบที่แล้วนะ ไป เราไปลุยกันต่อ
ก็ตอนนี้นะครับฝนตก ตอนนี้วิ่งมาได้เจ็ดสิบสองโลบวกอันเก่าสิบเอ็ดโลก็เป็นแปดสิบสามโลนะ ตอนนี้บิด บิดอยู่ที่บิดห้าสิบเนี่ย แบตลดไปขีดหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บ มือถือนะ เพราะว่าฝนตก โอเค ตอนนี้ใส่เสื้อกันฝนก่อน แล้วก็วันนี้ยังไงก็ต้องลุยให้เสร็จนะ เพราะว่ามาขนาดนี้แล้ว
One hour later.
ตอนนี้คือขี่มาแปดสิบเอ็ดบวกกับอีกสิบเอ็ดก็คือเก้าสิบสองโลแล้วนะ ก็คือตอนขี่อ่ะมันลดเหลือสามขีดแล้วลดไปขีดหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนจอดอะก็คือยังเต็มอยู่ ตอนนี้คือคาดว่าน่าจะได้ประมาณร้อยเกินร้อยยี่สิบโลเลยนะ แล้วดูสภาพตอนนี้ข้างนอก คือโอ้โห ตกขนาดนี้ โอเคฮะ เราลุยกันต่อครับ เราอย่าไป เครียดกับมันนะ ไปลุย
Later.
ก็ตอนนี้ก็ขี่มาร้อยสิบสามบวกสิบเอ็ดก็คือร้อยยี่สิบสี่โลแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือตอนเร่งเนี่ย เอ่อ ไฟที่เป็นรูปถังน้ำมันตรงเนี้ย ตรงข้างๆแบตขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เลยจะ เนี่ยตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยเนาะ ก็เลยจะกลับไปขี่แถวบ้านแล้วละกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเหลือขีดเดียวเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะเลิกเลิกทดสอบทันทีนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้แบตหมดเหมือนรอบที่แล้วอีกนะ ขี้เกียจเข็นนะ โอเคฮะ เอาเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้โห สี่ทุ่มยี่สิบหก ไป ไปกันต่อดีกว่า
Uh.
ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ร้อยยี่สิบโล บวกกับสิบเอ็ดโลก็ร้อยสาม ประมาณร้อยสามสิบโลนะฮะ ตามหน้าไมล์ ก็คือเมื่อกี้ตอนขี่ก็คือมันขี่ได้ประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็ ตัวแบตเนี่ยก็คือเหลือขีดเดียวแล้วตอน ตอนที่เราเปิดคันเร่งนะครับ ก็เลยอ่ะพอแค่นี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันดูว่าตอนนี้มันเหลือโวลต์เท่าไหร่นะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดโวลต์กันดู หกสิบหกจุดเจ็ด ก็คือยังมีโวลต์เหลืออยู่อีกนะครับ โอเค ไปไปสรุปกันดีกว่า อ่าก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ ขนาดใส่เสื้อกันฝนยังเปียก อ่าก็ ทีนี้ก็มาสรุปกันนะครับ ก็สำหรับเจ้า Dako Monkee ของเรานะครับ ก็คือ ขี่ไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โลโดยแบ่งออกเป็น สิบ โลแรกก็คือตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลหลังก็คือตอนที่เราขี่วนไปวนมาอยู่แถววิภานั่นแหละนะ ก็คือได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โล ตอนนี้โวลต์ที่วัดได้ก็คือ หกสิบหกจุดเจ็ด โวลต์ ซึ่งยังเหลืออีกนะ แต่ว่า มันขี่ได้ ไม่เยอะแล้วอะ เพราะว่าตอนนี้ผมเคยแบตหมดรอบที่แล้วก็คือ โวลต์มันก็ยังเหลืออยู่นะ โวลต์มันเหลืออยู่ประมาณ หกสิบสาม หกสิบสี่ โวลต์เนี่ย แต่ว่ามันเร่งไม่ขึ้นแล้ว ก็คือ บี เอ็ม เอส ไม่ตัดเพราะว่า เอ่อ โวลต์มันไม่ต่ำกว่า หกสิบ เนาะ มันก็เลยไม่ตัด อ่า ทีนี้ก็คือได้ข้อสรุปแล้วว่าถ้าเกิดเราขี่ด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสภาวะถนนจริง มีเร่งบ้าง มีช้าบ้าง รถติดบ้าง อะไรเงี้ย ก็คือ ผมขี่เนี่ยได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โลนะ ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับที่เขาบอกว่าได้ประมาณได้ขี่ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเทสด้วยความเร็วเท่าไหร่นะ แต่ก็ ใกล้เคียงแหละนะ ถ้าเกิดต่ำกว่านี้อีกผมว่าก็น่าจะได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้โห ผม เริ่มก่อน หกโมงครึ่ง ประมาณ หกโมงครึ่งผมออกจากบ้าน ตอนนี้ก็คือเวลา สองทุ่มสี่สิบ สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนะ โอ้โห คือยาวนานมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้ผมจะมารีวิวรถเต็มๆ ที่ผ่านมาหนึ่งปี มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ มีอะไรที่ชอบและไม่ชอบนะครับ ก็จะมาพูดถึงในคลิปหน้านะครับ ครบรอบหนึ่งปี วันที่ ยี่สิบสาม กันยา เจอกันแน่นอน สวัสดีครับ